เจริญพรท่านผู้ชมทั้งหลาย รายการธรรมะสั้นๆมื้อนี้อาตมาภาพจะได้ขอหยิบยกเอาธรรมะสั้นๆอีกข้อหนึ่ง นั่นก็คือธรรมที่พาให้งาม ทุกคนเฮาล้วนแล้วแต่ปรารถนาความจบความงาม แต่ว่าความงามนี่มีสองอย่างคืองามโดยกายและงามโดยจิตใจ แต่ว่าเมื่อเฮาเกิดมาแล้วร่างกายบ่จบบ่งามหน้าตาบ่จบบ่งาม แต่ว่าเราสามารถปรับปรุงให้ตัวเรางามได้ โดยการปรับปรุงด้านจิตใจ นั่นก็คือความมีความอดทนและความสงบเสงี่ยม ในภาษาบาลีเพิ่นบอกว่าขันติโสรจะ ขันติแปลว่าความอดทน คือเราอดทนต่อความทุกข์ อดทนต่อความลำบากทางด้านจิตใจ อดทนต่อความลำบากทางด้านกาย อดทนต่อเวียกต่องานต่างๆ สู้ทนให้เฮ็ดให้เกิดผลสำเร็จได้ เมื่อเราเกิดผลสำเร็จได้ หลายคนก็ยกย่อง ก็สรรเสริญ หลายคนก็ต้องการอยากได้เป็นแบบอย่าง อันนี้แม่นความอดทน เป็นความงามเบื้องต้นของชีวิตเรา แล้วก็ความสงบเสงี่ยม นั่นคือโสรจะ เมื่อเรามีความสงบเสงี่ยม เคียมคม เว้าจา มีสัมมาคารวะ รู้จักเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ มีความอ่อนน้อมถ่อมโต ตื่นเช้ามากะนบกะไหว้พระไหว้สงฆ์ เวลาเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์กะนบกะไหว้ เวลาเห็นหมู่เพื่อนเห็นครูอาจารย์เฮากะนบกะไหว้ เป็นความอ่อนน้อมถ่อมโต อันนี้เป็นความสงบเสงี่ยมให้แก่เฮาเนาะ ก็จะเป็นความงามอีกอันที่สองที่ประดับจิตประดับใจ ถ้าเฮามีความงามเพียบพร้อมทั้งร่างกายและทางด้านจิตใจ ก็จะเฮ็ดให้เฮางามยิ่งขึ้นไปนะ สำหรับธรรมะสั้นๆในมื้อนี้ก็ขอฝากไว้ ผู้ใดอยากจบอยากงาม ให้นำไปปฏิบัติคือความอดทนและความสงบเสงี่ยม เจริญพร